นี่คือ before และนี่ก็คือ after ค่ะ นี่คือ before และนี่ก็คือ after ค่ะ นี่คือ before และนี่ก็คือ after ค่ะ
CSR ครั้งนี้เรามาไกลที่สุดตั้งแต่เคยทำมาเลย นั่นก็คือที่วิทยาลัยอาชีพหลวงประธานราชนิกรที่หาดใหญ่ค่ะ เพราะว่าหาดใหญ่คือบ้านเกิดของเรานะ เรามาเปิด BEARHOUSE ตั้งสองสาขาแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากตอบแทนที่ที่เราเกิด ซึ่งมีน้องๆกว่าพันชีวิตมาร่วมกิจกรรมครั้งนี้ สิ่งที่พวกเรา BEARHOUSE SUNSU ทำก็คือ renovate ห้องน้ำชายนะคะ
ห้องน้ำนะครับเราจะมีทาสีอาคารใหม่เนี่ยนะครับทาสีใหม่หมดเลย
หมดเลย
ทาสีหมดเลย แล้วก็กระจกตรงนี้เราเปลี่ยนให้หมดเลย
มา
เพราะตอนเรามากระจกแตกทุกบานเราก็ wrap ตัวของแบรนด์เรา
และนี่ก็คือจุดที่เราคิดว่าสวยมากๆจุดหนึ่งเลยทีมเราอะเป็นคนออกไอเดียเลยว่าอยากทำอัฒจันทร์ให้ออกมาเป็นลายหมึกกรุบซันสุสิ่งที่ออกมาคือสดใสมากจริงๆและที่สำคัญนอกจากความสวยนะคะก็คือกันแดดได้ด้วยหลังคาไม่ใช่มาสีเดียวมาทุกสีเลยค่ะให้ทุกคนรู้นะคะว่าซันสุสดใสแค่ไหนนะคะและอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะคะก็คือพวกเราอะสร้างศูนย์การเรียนรู้ Passion Space เพื่อจำลองร้านชานมอยากให้น้องๆอะได้มาลองประกอบอาชีพกันจริงๆ
เสมือนมีร้านชาแห่งหนึ่ง นี่เครื่องตัดมุกที่เราเคยใช้หน้าร้านนะครับประมาณแสนห้าหมื่นบาทตัวนี้
รุ่นแรก
แล้วก็อันนี้เป็นมิกเซอร์เอาไว้ตีแป้งไข่มุกเนาะตัวประมาณ สามหมื่น สี่หมื่นจำไม่ผิดนะอันนี้เป็นของ
อืม
BEARHOUSE ของสาขาสยาม
เออ
เป็นชุดแรกชุดตำนานแล้วก็เป็นชุดที่ใช้จนกระทั่งปิดสาขา
เฮ้ยเจ็ดปีแล้วนะ
ตรงนี้เป็นตู้เย็น อันนี้จะเป็นช่องใส่ท็อปปิ้ง
ใช้งานได้จริง
อ่าเขาเรียกว่า under counter เนาะงานไม่มีสนิมเลยเพราะว่าเป็นสแตนเลสสามศูนย์สี่ เป็น food grade นะครับ แข็งแรง
อยากให้ทุกคนนอกจากเรียนนะคะ อย่าลืมถามว่าตัวเองอะชอบอะไร พี่เป็นคนหนึ่งที่เคยใช้ชีวิตตามเสียงของคนอื่นมาก่อน คนอื่นในที่นี้อาจจะหมายถึงพ่อแม่ อาจจะหมายถึงค่านิยมของสังคม และถ้าวันหนึ่งอะเรากลับมาถามตัวเองว่าสิ่งที่สังคมเขาต้องการอะมันเป็นสิ่งที่ฉันต้องการหรือเปล่า พี่เชื่อว่าคำตอบทุกๆคนอาจจะเปลี่ยนไป อยากให้ทุกคนใช้ชีวิตแบบถามตัวเอง อย่าลืมว่าตัวเองชอบอะไรรักอะไรนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ
พวกเราทีม BEARHOUSE SUNSU หมึกกรุบตั้งใจมามอบ passion ให้กับน้องๆมากๆนะคะ CSR ครั้งนี้นะคะไม่รู้ว่าจะได้ทำในปีต่อไปหรือเปล่าแต่ปีนี้พวกเราภูมิใจมากที่ได้ทำเป็นครั้งที่สามแล้วซึ่งงบประมาณครั้งนี้เกินสองล้านนะคะแต่เรารู้สึกว่าเป็นงบที่คุ้มค่ามากๆสิ่งเนี้ยอาจจะวัดค่าเป็นตัวเงินไม่ได้เป็นความสุขที่เราคิดว่าอยู่กับนักเรียนมากกว่าหกปีแล้วก็ส่งต่อรุ่นต่อรุ่นซึ่งเราก็มีความหวังให้น้องๆเอามาใช้ Passion Space กันเยอะๆนะคะอยากให้ทุกคนได้มาค้นหา passion ของตัวเองเราเป็นคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตตามกระแสสังคมมาเหมือนกันนะคะจนวันหนึ่งที่เรามีคำถามกับตัวเองว่า passion ของเราคืออะไรแล้ววันนั้นเราก็เจอคำตอบเจองานที่เรารักเราเชื่อว่าทุกคนก็จะเจอ passion ของตัวเองแน่นอนถ้าทุกคนเริ่มเดินทางตามหามัน
Passion Space เย้